Kawasaki KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สำหรับสายลุยตัวจริง รถมอเตอร์ไซค์วิบากระดับตำนานที่ครั้งหนึ่งเคยครองใจนักแข่งทั่วโลก ตอนนี้ได้รับการพัฒนาใหม่หมดทั้งเครื่องยนต์และโครงสร้างเพื่อให้ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคปัจจุบัน รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะขนาด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดสำหรับสนามแข่ง พร้อมการตอบสนองที่รวดเร็วและแรงบิดที่ดุดันคาวาซากิได้ปรับจูนระบบ ไอ ดี และไอเสียใหม่เพื่อให้การส่งกำลังมีประสิทธิภาพมากขึ้นและลดการสั่นสะเทือนในรอบสูง เฟรมของ KX ห้าร้อย เป็นแบบ Perimeter Frame ที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทำให้มีน้ำหนักเบาและคงความแข็งแรงสูงสุดในทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คอัพหัวกลับ ยู เอส ดี ขนาดใหญ่และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ Uni-Track พร้อมระบบปรับระดับหลายขั้นเพิ่มความมั่นใจเมื่อลงหลุมหรือขับบนพื้นทรายลึก เบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกทั้งคู่พร้อมระบบระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม ช่วยหยุดรถได้อย่างแม่นยำ ดีไซน์ภายนอกของ KX ห้าร้อย รุ่นใหม่นั้นยังคงอารมณ์แข่งแบบดั้งเดิมแต่ทันสมัยมากขึ้น ด้วยแฟริงและบังโคลนที่ออกแบบให้แหวกลมได้ดีและไม่เกะกะขณะขับขี่ เบาะนั่งออกแบบให้เรียบและบางเพื่อรองรับการเปลี่ยนท่าทางขณะขับบนสนามออฟโรด แฮนด์บังคับสามารถปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะกับสรีระผู้ขับขี่ทุกคน น้ำหนักตัวรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม ซึ่งเบาและคล่องตัวมากเหมาะสำหรับการโดดหรือเลี้ยวคมในสนามแข่ง ล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วและล้อหลังขนาด สิบเก้า นิ้วมาพร้อมยางแบบ knobby ที่ยึดเกาะพื้นผิวได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพสนาม ทั้งทางดินทรายและหินนอกจากนี้ยังมีการเสริมระบบป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าสู่ห้องเครื่อง ช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มความทนทานในการใช้งานจริง KX ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาสำหรับนักแข่งและสายวิบากตัวจริงที่ต้องการสมรรถนะขั้นสุด ความแรงความคล่องตัวและการควบคุมที่มั่นใจรวมอยู่ในรถคันเดียวถือเป็นการกลับมาอย่างภาคภูมิของรถระดับตำนานในแบบฉบับทันสมัยที่สุด ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Bike World at Start เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก